เป็นใครผมคือ
FJ
ไม่ใช่ ผมคือ FJ นะครับ ผมได้ทำ channel ใหม่นะครับ ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ
ที่คลิปหาย
ฮะ
ที่คลิปหายทั้งพวง
ใช่ คลิปหายทั้งพวง มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
เขาทำซิมใหม่
ไม่ใช่ ผมใช้ซิมเดิมแต่ผมล้างเครื่อง
อาจจะมีเสียงรบกวนด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ดังโคตร
ใคร
เออ
อยู่กับ F
ODA
090
0412
0413
2ครับ
3ครับ ไว้ตายแล้ว
ลดด้วยครับ
creeper ประจันหน้ากูเลย
ตรงไหนเอ่ย
หลังคุณอะ <laughs>
ครับตกครับหรือยังเลย
ไม่ ครับเอง
อ่ะหาใครหามันไง
ไม่ใช่ ไม่ใช่
หาคุณหาใครหามันไง
อะไรเนี่ย
แหลกเลยครับ
ไม่ได้แหลก ไว้ตายแล้วเจอเหมือง
น่าจะซิกจังเกิลยังดีกว่าอีก
ฮะ
แตงโมจะได้มากิน ซีแตงโมอ่ะ
คุณรู้ซีหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ สุ่มไปเอามั้ง
เฮ้ย
จะเอาสุ่มหรือว่าจะ
ผมว่าผมได้ยินเสียง skeleton
อู้เจอเหล็กแล้ว
ไหนอะ
โอ้โหดาบไม่ลดด้วยอ่ะ
เฮ้ยนี่มันเหมืองนี่หว่า
เจอเหล็กขุดเลยครับ ยังใช้ pickaxe เหล็ก
ผมใช้ pickaxe หินอยู่เอ้ยผมใช้ pickaxe ไม้อยู่เลยเนี่ย เพื่อที่ขุดรถ
เข้ามา อย่าวิ่งเถอะขอร้องเดี๋ยวอาหารหมด ขอตัดสักครู่โอเคกลับมากันต่อเสียงรบกวนดังกว่าเดิม
โอเค
น้องผมนั่นเอง
ชื่อว่าไก่ไข่ ใช่ไหม
อย่าสปอยน้องตัวเองอย่าตาย
บอย บอยไปว่าอะไรครับ
ล้อเล่น
คุณโซดาครับ
ครับ
คุณจะได้ขวานที่ดีที่สุดในโลกอยู่ในมือคุณ ซึ่งเทพเจ้าส่งมาให้ แล้วคุณอยู่ไหนวะ คุณอย่าย่อตัวดิ
ไม่ได้ย่อ ตอนนี้หิวสนิทเลย
หิวเหรอ หิวเหรอ ฮะคุณหิวเหรอ เร็วคุณอยู่ไหน
เอ๊ะ เมื่อกี้หลอดอาหารเต็ม ชั่วพริบตา คืออะไร คืออะไร
ฮะ ผมเป็นคนทำให้คุณเองอะ
คืออะไร คืออะไร
นี่คือการโกงอาหารแบบ original
อะไรมันคืออะไรเมื่อกี้หลอดอาหารเต็มอย่างชั่วพริบตา
ก็คนเทพเขาทำกันได้อะคนกากทำไม่ได้หรอก
แต่ผมทำได้อะ แปลว่าคุณกาก
ทำยังไง
ไม่รู้เดินอยู่ดีๆมันก็ขึ้นเอง
ก็ผมปิดโหมดซอมบี้นั่นเอง
โอ้โห อันนี้เพิ่มขึ้นอีกมาอีกแล้ว
เร็วคุณดาคุณอยู่ไหนอะนั่นไง
ครับตอนนี้ผมเจอขนแกะ4อัน ทำได้เตียงเดียวเอง ทำไมครับ
ไปจากนาย
อย่าตัดต้นใหญ่ก็แล้วกัน เปลืองโคตรๆเลย ว่าสปอยหนัง
คนครับ
ครับ
เหมือง
ตรงไหนครับ
เก่าเราอะ
อ๋อ ที่เจอเหล็ก หรือไง
รู้ป่ะจะไม่ผม
ซีรีส์นี้จะจบเมื่อไหร่ครับ ฮะ
รอ
ซีรีส์นี้นะครับ แบ่งเป็น part นะครับ
โอเค130 ล้าน part
เกินไป
20 part
จุดมุ่งหมายนะครับ
ไม่มีไม่เป็นไงเลย ขอแค่ให้รวยทำฟาร์มอะไรได้เยอะๆพอ เพราะว่า เล่นแล้วไม่เคยทำเป็นโปรเจกต์สักครั้งเลย
โอ้อันนั้นเสียงแย่
ครูครับ
ครับ
เจอตัง
ตังอะไรครับ
ทานไง
เงือบเป็ด
ด้านผมเรียกถังว่าตังอ่ะ เขาเรียกว่ากรรมฐาน
เจอวัวทำไมข้าไม่ตาย
ก็แหลกไงครับ
โต๊ะครับ2อัน
ใครเป็นคนครับบอกมา คุณครับ
ครับ
มีมากี่อันแล้วครับ
21ครับ และไม้แปรรูป32
คุณลองหาผมไม่เจอสิครับ
กดย่ออีกแล้วหมอนี่
ผมไม่ได้กดย่อครับผมรู้แล้วครับว่าคุณอยู่ไหน กูคืออาบี เออคุณ แล้วถ้าเราใส่อย่างเงี้ยแล้วเราบอก Enderman Enderman จะทำอะไรเราเนี่ย
ไม่วาร์ป
ไม่ warp หรอ
ไม่วาร์ปหนี
เออและ Enderman ก็ไม่ตีพวกเราด้วยละ
ง่ายๆ ตีสิครับ
ไม่ตีผมลองแล้ว
ตอนไหนครับ
ตอนใช้ภาคเนี้ยแล้วผม จะมาทดสอบ พี่ออยกับพี่แจ็คเกอร์บอกว่ามันจะไม่ตีเรา
ถ้ำลึกเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่รู้
ทำไมดาบมันซ่อมแซมอะ
เพราะว่าหัวใจเรามันดีอะ
ครับตอนเลยครับผมมองไม่เห็น
โอเค
ส่งนะ เอ้าเขาไม่ได้ไปเหรอเนี่ย
เอา ไปจับคุณแกะมา
ว่าไปเฝ้าผัว เออทางผิด
อาจจะ Ender มาชาร์จ
ฮะ
เฮ้ยคุณ Ender มาชาร์จ
แป๊บนึง แป๊บนึงหาก่อน หาขนแกะเจอแล้ว
โอเคผมรอคุณเล่น
ดีแล้วที่ไม่มา
<laughs>
ตอนนี้ จะได้เตียงอันหนึ่ง จะได้2อันแล้ว
เดี๋ยว ทำไมถ้ำนี้ไม่มีหาเลยวะเนี่ย
ก็ขุดต่อไปสิครับ
ขุดแล้ว
ขุดไปลึกๆสิครับ
ไม่เชื่อถามท่านผู้ชมเลยเนี่ย
สะสมหินก็ได้ครับ เอาหินแบบเยอะๆเลยนะครับ
อาจจะ
จะทำฟาร์มไก่ดีกว่า
เฮ้ย คุณครับ ผมจะลง Hearthstone ด้วยนะครับ ใครเคยเล่นใครเคยเห็นพี่แป้งเล่นก็คงจะดีครับ
สโตน
Hearthstone
คืออะไรครับ
เกมการ์ดไง
อ๋อ ไม่ชอบแนวเกมการ์ดว่ะ
แต่มันเป็นภาษาไทยนะครับมันมาก ไม่เชื่อถามท่านผู้ชม เฮ้ยคุณอันนี้ Ender Mineshaft จริงคุณดูเลยเนี่ย ทางน้ำลงไปมันจะเห็นไม้
กำลังไป จะทำฟาร์มไก่ก่อน โคตรอยากทำฟาร์มไก่เลย
เอ้า แล้วคุณมี redstone เหรอ
ฮะ
คุณมี redstone เหรอ
ไม่ใช่ หมายถึงผมจะทำฟาร์มไก่
อัตโนมัติไหม
ไม่อะ
เพราะว่าไม่มี red
stone ควาด ควาด
repeater
ขายควดเดะ ควดหรือควาดไม่รู้
ควอช คอชควอช
โอ้โห เมื่อกี้ตัวอะไรเกิดต่อหน้า
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้ แกะขนเทา เกิดต่อหน้าต่อตา
อ้าวแล้วมันเกิดได้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้
มันขึ้นมาเลยเหรอ
1 2 เยี่ยม ตอนนี้จะครับ
มีควันไหม
ไม่รู้
มีควันขึ้นมาไหมโซดา
1 2 3
หรือว่ามันขึ้นมาเลย
1 1 2คงพอแล้วมั้ง
ผมอยากได้ภาค 1.1.9 มากเลย ผมจะทำขวานให้ได้เยอะที่สุด รู้ป่ะทำไม ยินได้ดราก้อนครั้งเดียวตาย
ไม่ไก่จะหนีออกไปแล้ว
ไม่มืดแล้ว
ผมครับเตียงนอนไปแล้ว
ไม่แล้วทำไมมึงต้องทำอย่างนั้นด้วยมันเสียไม้ฟรี ทำไม
เอาจะทำฟาร์มไก่เนี่ยเห็นไก่แง่เกลื่อนหน้าบ้านเลยเนี่ย
นี่มันบ้านเราแล้วเหรอ นี่มันบ้านเราแล้วเหรอ น้องดา
อาจจะ เฮ้อ
เฮือซอมบี้ตีลังกู
โอ้สว่างขึ้นเยอะ ไก่เอ๋ยไก่จงมา เว้ยไม่ใช่ ไก่เอ๋ยไก่จงมา
เออ creeper เกิดต่อหน้ากูเลย
เอามาเลยเอามานี่ปลอดภัยแน่นอนเจ้าพวกไก่ เนี่ย แกนะ
นี่น้องไก่น้อยมานี่มานี่มามานี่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  มานี่ตัวนี้
ขังแม่ง
เฮ้ยคุณให้อีกตัวหนึ่งดิ เออมันจะได้ผสมพันธุ์กัน
อะ
โอเค
แบบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่
ไก่มันไม่โดด
อย่าไก่มันกระโดด
เราก็เลยนอนกันเลย
ไม่เห็นไงเนี่ย โอ้ยไก่มันกระโดดจะข้ามรั้วอยู่แล้วเนี่ย
สงสัยมันเห็นที่นอนเป็นของเล่น
บ้าเลย โอ้ทำงานต่อ
ตื่นเช้ามาไม่ออกกำลังกายเลยเนอะ อ้าวไก่ออกตัวหนึ่ง
ฮะ
ไก่ออกตัวหนึ่ง
ไม่
ก็เอาลูกมันผสมพันธุ์ดิ
มีเหล็กกี่อันครับ
ฮะ
มีเหล็กกี่อัน
อันไอ้5 อัน
โอ้โหโคตรน่าเสียดาย
ทำไมอ่ะ
ไก่บอกไม่เกรงใจผมบ้างเลยถือเนื้อไก่ต่อหน้าต่อตา เอาไก่มาเพิ่ม
ไก่บอก โอ้ โห
จะได้ดูเป็นชีวิตเจราหน่อย
นี่บ้านของเราแล้วเหรอเนี่ย อาจจะ ไก่บอกว่าคุณเอฟ
เอื้อ
ตีไก่น้อยแค่ทำไม
เสียซีฟรีเลย
โอเคผมต้มเหล็กดีกว่า
ต้มไม่ได้เผาครับ
ต้ม
เผา
ต้ม
เผา
ต้ม
เผา
ต้ม
ทำฟาร์มเลยหรือไม่
ไม่
ทำไมอาหารไม่ลดสักแถบหนึ่งเลย
เดี๋ยวก็ลดแล้วเนี่ย
แต่เลือดไม่รีเจน
เห็นไหมเลือด regen ไหม
รีเจน
regen อยู่ regen ช้าใช่ไหม
เกือบเต็มเนี่ยแหละ
regen ช้าไหมล่ะ
เกือบเต็มอะ
ถามหน่อยว่า regen ช้าหรือเร็ว
อาหารลดและ เร็ว ในระดับหนึ่ง ตอนนี้ไม้เราไม่มีจำกัด
กำลังติดตั้งหา stone พอดีเลย
คุณครับขอหินหน่อย
โอเค64อันพอไหม
พอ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 
อันนี้โยนให้ละ
ก็จะ
ปักไฟเป็นสิริมงคล
ปากโลกบ้านขนาดนี้
นี่คุณเรียกว่าบ้านเหรอเนี่ย อาจจะ
ทำเตาไว้เยอะๆ
ทำไว้หาพ่อง
เดี๋ยวขอไปขุดต่อ
ดาครับ
ครับ
คุณอยากตายไหม
ไม่
โอเค
ถ้ำเก่าอยู่ไหนเอ่ย
คุณลองกลับมาบ้านเนี่ยคุณจะเจอฟักทองมีแสง
โอ้คุณครับ
ปักไฟเป็นสิริมงคลไงคุณไม่เข้าใจเหรอ
โอ้เจอถ้ำ โอ้มองไม่เห็นเลย โคตรใหญ่ เสียว
คุณโซดาครับ
เผาเลยไก่ที่อยู่ในเตาที่สองอ่ะ
ไม่ไก่น้อย โอเคกูเผามันก็ได้วะ
อยากกินใช่ไหมล่ะ
ใช่เพราะมันอร่อย แกน้อย
แบ่งด้วย
แกน้อย
แบ่งด้วย
ไม่เราจะเป็นทั้งหมดเลย
เป็นแก่ตัว เป็นแก่ตัวโคตรโคตร
ไม่ฉันไม่ได้เห็นแก่ตัวฉันเห็นแก่ใจอะ
ค่ะต่อไปจะอัดต่อเนื่องเลยนะครับ
ไม่
ขอจบกัน
วันละคลิปสิวะ
เพียงเท่านี้นะครับ ผมอัดไม่เกิน15 นาที ขอบคุณครับ